ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในหน้าของ UFA 24 Time เช่นเดิมค่ะทุกคนวันนี้มันเล่นฟาร์ม วันนี้พกทุนมาแค่ 2,000 นะคะทุกคน 2,000 บาทเท่านั้น 2 แบงค์เทามาเล่นฟาร์มนะคะ ฟาร์มมาใหม่นะคะทุกคน แต่ว่ามานานแล้วแหละเราก็มาเล่น 2-3 ครั้งได้แล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาจัดให้ดูอีกนะทุกคนว่ามันจะโหดกันแค่ไหนเชีย เอาละเลือก bet กันก่อนทุกคน 75 โอเคไหม มายัง ต้องให้โอกาสเขานิดนึง อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค สวย ที่ตักเขาเรียกว่าที่ตัก 15 บาทนะคะ 3 อัน อันละ 5 บาทเหรอ อันนี้ก็ได้อีก 15 บาทนะ ดูทรง แล้วก็ไปลด bet แล้วก็หมุน auto กันเลยทุกคน bet 75 ไม่น่ารอดละ กระต่ายน้อยคอยรัก โอ้โห อีก 3 มาอีกดิ โอเค 140 สวยค่ะสวย scatter ลงแล้วตัวนึง ยังไง ยังไง scatter ยังไง ยังไง เอาอีกไหม3 ตัวแล้ว 4 ตัวมาไหม มา โอ้โห ไหลไปเมื่อกี้แต่ 3 ตัวก็โอเคแล้วนะทุกคนก็ได้8 free spin เลย อันนี้ก็เป็นจรวดแล้วนะ ไม่ใช่ยานอวกาศแล้วนะทุกคนข้างบนอะ คูณ 5 มา สวยพี่สวย ยังไง โอเค โอเค ไม่มาสักทีนะทุกคนนะ ยังไง 1 free spin มาคูณ 5 มาละ มาลุ้นกันข้างล่างอะไรจะต่อ โอเค คูณ 5มาอีกตัว ดีอันสุดท้ายเหรอ ไม่ได้ดีอันสุดท้ายเหรอ scatter มาเพิ่มอีก 2 ตัวแล้วทุกคน ลุ้นอีกตัวเดียวนะ ยังไงตื่นเต้นนะเนี่ย กูตื่นเต้นนะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรคืนเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้มีเหลือเงินอยู่แค่ 1,800 บาทเท่านั้น scatter แม่งไม่มาสักที จะได้หมดอีก 8 ยัง มาอีกดิ อ่ะ มา โอ้โห คูณ 5 มาเพิ่มอีกเป็น 25 เป็น 25 คูณ 25 scatter อีกตัว scatter มาอีกตัว ไม่ไหว ไม่ไหว 190 คูณ 25 ก็ big win เลยสิคะ เท่าไหร่ Mega win Mega win 3,000ถึงไหม ยังไง โอ้ no super mega win 3,000 ชัวร์ 4,750 บาท super mega win นะคะทุกคนค่ะ ก็บอกแล้วว่า2แบงค์เทาของเราอะ2แบงค์เทาของเราก็ได้อยู่นะคะ ไม่ได้เลยแหละนะคะทุกคน ไม่ได้อยู่นะได้เลยนะคะกำไร 4,000 กว่าบาทนะคะในหน้ายูฟ่า24ดำของเราวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดพูดคุยด้านล่างกันได้นะคะอยากให้เล่นเกมอะไรขอมาใต้เมนต์ได้เลยนะคะถึงว่าไม่ได้ตอบก็เห็นทุกคอมเมนต์นะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ